โอเคครับผมก็ทำการล้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะทำการแกะออกนะทุกคน แกะแล้วเก็บ
ผมก็จะแกะคลายผ้าที่เราคลุมไว้นะครับ ถอดเชือกออกแล้วก็ เอาพัดลมเจ็ตนะครับ เป่าพวกเศษน้ำอะไรออกนิดๆหน่อยๆนะ ซึ่งมันเหลืออยู่ไม่เยอะนะครับ นิดเดียวนะ ก็เป่าออกนะครับ แล้วก็เอาถุงพลาสติกที่ห่อ พวก แผงวงจรต่างๆนะครับออกนะครับ แล้วก็เป่าอีกนิดหน่อยนะครับ ซึ่งมันไม่เยอะนะครับ ซึ่งตอนแรกนะผมเอาพัดลมเจ็ตใหญ่เป่าออกหมดแล้วนะครับ ก็ มันเหลืออยู่นิดเดียวนะครับ ผมก็เลยเอาพัดลมเจ็ตตัวเล็กนะครับ มาเป่าแทนนะ ค่อยๆเป่าไปนะครับ ซึ่งมันสะดวกมากเลยนะ จากนั้นนะครับผมก็เอาตัวครอบนะครับมาใส่นะทุกคน แล้วก็ดึงตัว เขาเรียกว่าตัวแสดงสถานะนะครับ เป็นตัวแสดงตัวเลขนะ ก็เอาใส่ตรงนี้นะครับ ดึงเข้ามานะ แล้วก็ เอาตัววัด มันจะมีสายเหลืองๆทุกคนจะเป็นตัววัด อุณหภูมินะครับ แล้วก็ขัน ด้านข้างนะครับ จะมีอยู่4ตัวนะครับ ขวา3ขวา2แล้วก็ซ้าย2นะครับ บนล่างนะ แล้วก็ด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่วัดสถานะนะก็ขันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นแบบคีบ สวิงนะครับ ขึ้นลงนะก็แล้วก็ปิดตัวครอบตรงนี้นะครับ ที่แผงวงจรนี้นะครับ ก็ปิดไว้เลยนะครับ แล้วจากนั้นนะครับก็ใส่ฟิลเตอร์นะทุกคน ฟิลเตอร์เนี่ยต้องล้างด้วยนะครับ เอาไปเป่านะครับ แต่ผมมีพัดลมเจ็ตไง เป่าแป๊บเดียวครับผม จากนั้นก็ปิดนะครับ ง่ายดายมากเลย
ไวมากเลย
ก็ประมาณนี้นะทุกคน สำหรับใครที่อยากได้พัดลมเจ็ตนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ มันจะมีตัวเล็กและตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่คือ 50 มิลนะครับ ตัวเล็กก็คือตัวเล็กนั่นแหละ ผมเขียนไว้ตัวเล็กนะครับ ก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ผมไม่ได้เป็นคนขายเองนะครับ ก็เป็นแค่แนะนำเฉยๆนะครับ มันใช้ดีนะทุกคน แนะนำเลยนะครับ ขอบคุณครับ